อึบ
อึบ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหโหมันจะขึ้นไปได้ยังไง
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีครับครับผมเป็น caster ผมนะวันนี้ก็อยู่กับท่าน
Progress แปดสิบเก้า ครับ
กับเกมอะไรท่าน ผมเพิ่งจะเคยเล่น
<laughs> The Ultimate Chicken Horse ค่ะ พาท่านแบงค์นะคะ
ครับผม
มาเปิดประเดิม
มา
หรือว่าเปิดซิงนั่นเอง
เปิดซิงเลยทีเดียวผมเออ
อ่ะ เล่นในโหมด
หมดอะไร
ปาร์ตี้ละกัน
โอเค
โอเค
เออได้เป็นพวกกัน
ไป เลือกด่านกันนะคะ
มา
เลือกเลยค่ะต่างคน
ผลปาร์ตี้นี่ผมเป็นด่านพวกเดียวท่านเกสป่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ย ให้เราเลือกด่าน ต่างคนต่างเลือกเลยก็ได้ค่ะ
ด่านอะไร
เดี๋ยวมันจะสุ่ม
โอเคแล้วด่านแมนชั่นแล้วกันซื้อมันเท่ดี
เก็ตเอาพีระมิด นี
พีระมิด
่ อ้าว
มีคนสามคนนะตอนนี้
อ๋อ แกะไปแต่งตัว แกะไปแต่งตัว
ไหน
ไป เนี่ยค่ะ แกะอยู่ข้างล่าง
อ๋อเรียบร้อยไหมอ่าดูมันดูมันมันอะไรของมันวะเนี่ยเหมือนเหมือนมันวาร์ปได้พี่กล
ชื่อ Data ใช่ไหม
เออ Data ผม
โอ้โห เล่นด่านเบื้องต้นเหรอ โอเค
ไม่รู้นะ
ดูซิว่า
ใครได้
เย้
ท่านได้แล้วโอเค
พีระมิด เรามาแกล้งกันเองนะคะ
มันเป็นยังไงพีระมิด ใช่มาคนรีบเลยกันใหญ่เลยอืมผมเอาอะไรหูอันนี้มันวางไหนดีด้านบนเดี๋ยวอืมติดอันนี้น่าจะง่ายมั้งอันแรกนี่
แล้วแต่
นี่
แล้วแต่ท่านเลย
โอเคดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรมันมีอะไรป่ะ
แล้วแต่ท่านเลย
ไม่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 ท่านไปก่อนผมไม่แน่ใจคืออะไรมันมีอะไรอ่ะก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่อ๋อคนดูด
แล้วแต่ท่าน
มันซะเว้ยแล้วท่านก็เงียบไม่บอกอะไรเลยดูพี่แกเขาเงียบมากผมก็นึกอยู่แล้วว่าต้องมีอะไรท่านเกดีโหนบอกกันบ้างผมเล่นครั้งแรก
บอกบอกว่ามันมีคนดูท่าน
เออ อืมบอกอะไรตอนนี้
บอกแล้ว
มันเปลี่ยนทิศทางของยังไงท่าน
กด Q ค่ะ
อ๋อ
Q Q
กดไอ้ลูกเลื่อนก็ได้
ใช่
โอเคเอางี้ดีกว่า
อือหือจะไปยังไงท่าน
เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ให้ไปทางอื่นมีผมไปทางนี้ดีกว่า
ตายแล้วไปไม่ได
มันตันมันเข้าไม่ได้นี่ฝ่าเอ่ออ๋อมันจะหมุนนั่นอยู่
้ ใช อืด โอเค
ปึ๊บโอเค
อิบาเดอิบาเอ้ยอิบาเอ้ย
โอเคแล้วก็เลื่อนลงไป แล้วทำไมคนเขาโดดไปเหมือนกับเป็นเรื่องง่าย
ไอ้ กดชิว กดชิปค่ะ กดชิป
โอเคงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ฮึ ด
อืมอืมโอเค
โอเค โอเค
แล้วก็มันจะขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้อ่าที่สอง
นั่นแหละแล้วก็ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย นั่นแหละ
โอเคตกใจดู อ๋อถ้าเกิดผ่านหมดไม่ได้คะแนนโอเค
Too easy no point ไม่ได้คะแนน เอาเหรียญดีกว่า
อืม ระเบิดมันไส้ อืม เพราะว่านี้มันขวาง อืม มันก็จะง่ายอย่างนั้นเวรกรรม
อาจารย์อาจารย์จ้า อาจารย์โอเค
ท่าน อะไรท่าน
ถ้าได้เหรียญเนี่ยคือจะได้คะแนนด้วยนะคะ
เอาเหรียญ หน่อย
ตึง <laughs> อ้าว
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไอ้มันตายได้ยังไงวะเนี่ยเอาไม่รู้ละ <laughs> เรารอดแล้ว ได้คะแนนแล้วทั้งนั้น โดนทับตายหรือเปล่า
ได้คะแนนเหรียญด้วย
โอ้โห
เย
เยอะจริง
้
นี้นี่เองอ๋อ
นี้นี่เอง
ดูดิทุกคนจะไปทางไหนกัน อ่ะกลัวจะเข้าไปได้
<laughs>
<laughs> ทุกคนมีใครอยู่ยุ่งข้างบนเลย อยู่ที่จะไปกันยัง้ไง
โอ ยตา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 ย
อ่ะดิท่านเกตลองเลยผมให้ นั่นไงเรียบร้อยเป็นหนึ่งคน เฮ้ยได้อยู่นะผมว่าน่าจะมีโอกาสอยู่
ใช่เหรอท่าน
อืม <laughs> นิดเดียวจริงอะนั่นไง
เออ
ผมว่าผมน่าจะทำได้ หรือเปล่าตกโคนเลยว่าแต่เล็งโอ้
เออ
แล้วเดี๋ยวเราทำกันไม่ได้แล้วเหรอ
อ๋อรู้แล้ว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 
รู้ยังไงท่าน
ไม่บอก
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องป่วน อืม ประตูนี่ว่ะ อืม จะไปยังไงวะ เอาเลยท่านลองดู อืม
ลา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 
โอ้ เอางั้นเลยเหรอ
ลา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 
ไอ้แก่นี่มันร้ายเว้ย ได้ทีเดียวด้วยดิ เวรกรรม
นั่นน่ะดิ
เราจะไปกันยังไงดีครับ
ไอ้ยะ
เอ้ยนั่นไงเรียบร้อย
โอ้
ไปบ้างอึ๊บอึ๊บ
ยเออเออท่านไปเลยไปเลยท่านไปเล
อึ๊บเออโห ย
ยอาตาย
เลื่อยตัวเองมันโหดเกิน
ทำตัวเอง
แกะมันมา เวรกรรมจริง
โอ้ยเสมอเสมอ
อะไรกันเนี่ย ทำไมแต่คนโหดโหด อืม อ่ะ ป้องกันมันเล่นง่าย อ๋อมันโดดขึ้นไปตรงนั้นได้ด้วยโอเค
ใช
ฮึบ่
ค่ะ
เย้ยเวรเอ้ย มันโดดข้ามไปเลยเนี่ยไม่ตะไม่โดนเดี๋ยวเมื่อกี้เรื่อย
ไอ้ จ๊ะอะ
โอ้โหโอ้โห
จ๊ะ อะจ๊ะ
ทำไมพวกท่านโปรจัง โอ้โห underdog เลยตู
อีกสักครั้งท่าน
หมาข้างใต้ ไหน โอ้โห จัดไป
ยั่วกันขนาดนี้เลย
อืม ผมก็ได้ก่อนดิท่านอ้าวไม่ได้ให้ผมไม่ได้วะผมกดเก็บก่อนอะ เฮ้ยโกงอะโกง
ไม่ได้โกง
โกงจริงเลย
ไม่ได้
ทำไมกันวะ เอ้าโอ้นึกว่าตาย ฮึบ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 เนี่ยมันไส้คนแรกเลย
อื
ใช้วิธีกระโดดข้ามหมดโอ้โหเลยใช้กันหมดเลยทีนี้เวรกรรมอยากเอาตามเนี่ยโอตาคิดได้อะกีเนียดมาได้หมดเลยเวรกรรมเอ้ยไม่มีเนี่ยไม่มีแต้มเลย
อ อ๋อนะ
เฮ้
ท่าน
ยเฮ้ย
เดดดด
มันไส้ตรงไหนดีปิดสักขนาดนั้นตรงนี้ก็ได้มาโอ้โหกลัวคนจะกระโดดไปได้ว่างั้นเถอะ
นั่นน่ะสิ
อืมมาเยอะมากฮึบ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 แอบมันฟาดฟาดด้วยไม้ฮอกกี้ล่วงเลยเวรกรรมเลยเอาไอ้ผมยังไม่ตายเหรอเอาไม่ดิตายแล้วนี่เอาเมื่อกี้ผมยังไม่ตายเหรอ
อ่ะ ตาย ยัง ยังค่ะ
นึกว่าตายแล้วโอ้เรียบร้อยท่านลาก่อน
บ๊ายบายทุกคน
ด่านนี้มันอาจจะเกินไปแล้วก็ได้เออ
อ๋อ
เราก็ยัง underdog ต่อไป
ท่านละกอย
อะไรท่าน อันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยลูกตุ้มเหล็ก
ลูกตุ้มเหล็กนี่คือเขาเรียกว่าอาหารปลาแซลมอนค่ะ
เอาไว้ทำอะไรครับ
ถ้าโดนก็ตายค่ะ
โอเคใครแหลมเข้ามาเหยียบแถวๆนี้นะโดน
อาหารปลาตาซากุระค่ะ
อืม อืมทำไงอะทำไงนั่นไงเวนเอ้ยมันจะมาแตะให้มันหายไปอีกแกะเวดิตายเหอะไม่รอดเราบอกให้เจอขนาดนี้จะรอดยังไงท่านเกต
<laughs> ลงไปอยู่ในบ่อด้วยกันเลย
ผมว่าบางทีมันก็ยากไป จะมีใครผ่านได้ไหมตอนนี้
นั่นน่ะสิ
อืม
สาม turn เลย
เหลืออีกสามรอบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครไปได้นี่ก็อืม
เฮ้ย
แหมดอกไม้นี่คืออะไรอ่ะ
ดอกไม้คือถ้าเกิดเข้าใกล้มันมันจะตบค่ะ
โอเคงั้นอย่ามาแถวๆนี้
<laughs> บ้าแล้วท่าน
ต้องไปแต่ด้านล่างเท่านั้นแล้วดูไอ้โหขึงหนาไว้ด้านล่างด้วยมันโอ้โหท่านเกตไอเดียแจ่มมากสุดยอดอะเมื่อกี้เอฟ
ไอ้ เลย
ก็ลองไปบ้าง อีบ
ลองดูค่ะท่าน
เย้
ลองดู
ยโอ้โหเอ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วมั้งตอนนี้
Impossible เหรอได้มันต้องเป็นไปได้ดิ
impossible แหมลองดูท่าน
Yeah
จะขอมาเพิ่ม
เย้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  เย้เย้เย
รอบ้นี้ตูต้องได้
นี่
อะไรวะน่ะโอ้ คืออะไรท่าน ดูเท่าไหร่กันต่อหน้าต่อตาดูคนเราเขาทำกันดิ ไม่เกรงใจกันเลย
ไม่เกรงใจหรอก
ไอ้แล้วโว้ย การจังหวะตอนวิ่งไม่ได้ที นั่นไงท่าน
ดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์
เต็มเต็ม จังหวะนี้เสน่ห์คงไม่ค่อยมีมีแต่ตาย
โอ้โหยูคิดว่ามันผ่านวะเนี่ย
เดี๋ยวจะทำได้แล้วฮะนั่นไงแทงเข้าไปโอ้ยโอ้โห
ตบ เฮ้ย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 
ไอเวนนี่ไอเวนนี่ มันโหดเกิน
ชนะเลย
มาจากไหนชนะด้วยดูคะแนนเลยไปนู่น
โถเอ้ ย You are the ultimate chief
บัดซบเอ้ย
<laughs> มีสายสะพายด้วยประเด็นนะคะ
ไอ้แกไอเวน
โอเค ดูด่านต่อไปดีกว่า
นั่นดิ
เดี๋ยวเกดไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งเอาให้มันนานกว่านี้นิดหนึ่ง
ใช่
เกมรู
อ๋อตั้งตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เราจะมีโอกาสชนะไหมเนาะเกมนี้มัน
โอเค
เดี๋ยวนะ
ขออนุญาตเลือกเสื้อผ้านิดหนึ่ง
ต้องการจังหวะกระโดดให้ดีก่อนการซ้อม
ใช่ นี่โคตรล็อกมาเลยท่านดูดิ
ตัว balance นี่คืออะไรเอาแล้วกระแทกเล่นอ๋อ
กระแทกอย่ากระแทกเล่น เดี๋ยวคะแนนหาย
เย่ มีการรักษาคะแนนด้วย
โอเคเลือกด่านเลยค่ะ
โอเค
ดูชุดเกสก่อนเท่เปล่าท่าน
ไม่เอาเวลาได้ยากแล้ว อืมเออ <laughs> ไก่ดำฮิปปี้มากท่านทุกคนไปเอาด่านสูงๆด่านง่ายๆเดอะฟาร์ม
<laughs>
เอ้ยด่าอะไรวะเนี่ยท่านน่าจะยาก
เดี๋ยวมันจะมีคลื่นนะคะ ซัดมาทางด้านหลังค่ะท่าน
โอ้โห มาจากด้านหลังด้วยเหรอ
ใช่
ไว้นี้ก่อนแล้วกัน มันคืออะไรวะเนี่ย วางใหญ่เอาไอ้นี่ มา ฮึบ
อือ
อ๋อนั่นไงต้องรีบวิ่งใช่ไหม ฮึบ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 โอเค
อืออือ อือ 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 โอเค
โอ้ แต่นี้ก็ผ่านหมดไม่มีใครได้ทันเกได้เหรียญ
โอ้ย ใช่แล้วค่ะได้เหรียญเอ้ยเอ้ยมีไข่ปลาแซลมอน
ไปเอาเหรียญมาจากไหนเยอะแยะ ไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอน
อืมมันไส้
ไปแล้ว
หน่อยแน่ เอ
ไข่ปลา ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า
โอ้ โอ้ไปแล้ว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 ติดติดแล้ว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 เย้ได้แล้ว
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ชนะแล้ว
โอ้
เย่เย่เย่ดูท่าด้วยดูท่าด้วยเน
โซ่โร่ด้วย
อ่าเอาแล้วครับหรือวันของเราจะมา
เอาแล้วเอาแล้
ลาก่อนท่านเกรส
ว ได้ได้
อืม มา ประตูวาร์ปเลยท่าน
ท่าน
อืม อืมแถวแถวนี้
ไปก่อน
มา
อืด
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
อึบ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ โหโห มันจะขึ้นไปได้ยังไง โอ้ ต้องเร็วอ่ะโอ้โห
โอ้ยทำไมมันยากจังเลย
ด่านนี้มันยากไปไหมท่าน
มียากกว่านี้แบบเยอะเลยนะท่าน
ไอขอ มีอีกเลย
ใช่
เวรกรรมไอ้นี่มันไว้ทำอะไรเนี่ยแป๊บ เป่าคนขึ้นเหรอ
เอาไว้เป่าให้ให้ขึ้นได้ ใช่
อ๋อโอเคอ่ะ มีคนจะปีนไปข้างนั้นแทนเลย ฮึบฮึบ เฮ้ยมันจะมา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 มาแล้วเว้ยโดนแล้วท่านเกตไปแล้วโอ้โห เออต้องหาทางขึ้นไปได้ก่อนแล้วก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช
เวรกรรมไป
่
เกตแซงอีกแล้ว กลับมา
ใจเย็นท่าน
นี่เอาแล้วผมเอาอะไรมาวะเนี่ยไม่เป็นไรเอาอะไรมาเข้าไป
ใจเย็นนะท่าน
อ๋อฮอกกี้อืม
<laughs>
หน่อยเนี่ย ตรงไหนดี
ท่านระวัง black hole นะ
ตรงนี้แล้วกันแบ็คโฮโอ้โหนั่น ทำไงกับมันดีวะเนี่ย ยิบไปดื้อเลย
ไอ้บ้า
ไม่แคร์ไม่แคร์ไปแล้ว
ไอ้บ้ามาแล้วไอ้บ้ามาแล้ว
ยึบ ยึบ ยึบ
ไอ้บ้าไอ้บ้า
ยึบได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอ้ยได้อยู่เวรกรรมเอ้ยนักเกตรอดมาได้ไม่เป็นไรไอ้แกะมันตายอยู่คนเดียวอืม
โอเค
โอเคเท่ากันเท่ากันสูสีเอานี่สูสี อย่าท่าน สปริงเด้งเหรอ เอามาทำไมวะเนี่ยสปริงเด้งโอ้โห แต่ว่าไปตั้งตรงนั้น
ว่าเอ้ย
เวรกรรมไม่ได้ประโยชน์กับพวกเราเลย ฮึบ มา ยึบ
โอเค
ยึบยึบยึบอ๋อจุดวาร์ปนี้นี่เอง ไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ไปใหม่ก็ได้ เวรกรรม
ว้าไป
มันเอ้ย อะไรฟะ ผมเมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วนี่เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วนี่
ใช่ค่ะเข้าแล้วค่ะเข้าแล้วค่ะ
เรานึกว่าหายไปไหนไอ้จุดวาร์ปนี่มันกวนมากเลยท่านเกตวางใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอางี้ <laughs> โดน ฮึบ
อือ
โอ้โห
โอ๊ย
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้
โอ้ ยหนึบไม่หนึบเวรกรรมเลยมันตบ
บ้าจ้าจ้า ตาย
ตายกันหมดเลยทีนี้ ไอ้แก่ยังอยู่ไอ้เวน
โอ๊ย
เข้าไปจุดวาร์ปเข้าไปโดนด้วยบอกไว้ก่อนเข้าไปโดนเข้าไปไว้มันกระโดดข้ามจุดวาร์ปได้ด้วยเหรอ
ใช่โอ้ย
นึกว่าไงก็ต้องโดน
รอบนี้ตื่นเต้นสุดเลยบอกเลย
สูสีเกินไปผมตอนนี้ อืม
จะขึ้นยังไงวะ
เฮ้ย <laughs> จริงด้วยเวรกรรมท่าน บางทีก็โหดไป
ท่านนั่นแหละ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ขึ้นนี่วะเอาเวรเดี๋ยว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  แล้วมันจะขึ้นยังไงวะอยากจะรู้จริงว่า
เดี๋ยวแล้วทำไมท่านไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมเพลอผมยังโดดไม่ขึ้นไงหล่นลงมา ตายตรงนั้นเลย จะทำยังไง อ๋ออ๋ออ๋อ แก่นี่มันเทพมาจากไหน
เฮ้ยบ้า
วัดตะเลยมันเทพมาจากไหน นั่น
นั่น
ยิงโดนหัวไม่ตายด้วย
นั่นน่ะดิโปปะเนี่ย
เออ โปแน่เลยโกง
ขี้โกง
อีโกง ไม่รู้เห็นเขาเทพด่าโกงไว้ก่อน <laughs> เออ อืม จะไปเหลือทางให้ขึ้นแล้วนะท่านนะ เอาละก่อนอื่นก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ก่อนเกินพออึ๊บ มันลื่นเนี่ยมันลื่นมาหล่นตรงเนี้ย แล้วก็มีหนืดอีกเนี่ยยาหนืดยาหนืดฟักเอ้
เออ
ยตัวเดียวอ่ะไอ้แก่นี่มันรอดตลอดเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไอ้มันมันมันไม่เข้าจุดว้าแบบผมไม่เข้าใจมันหลายๆอย่าง
นั่นน่ะดิ มันโป
เออว่ะมันมีด้วยอ่ะอย่างนี้
ไม่รู้อะค่ะ
ผมก็เริ่มจะไม่แน่ใจ
เกก็เดาไปก่อน
วางผิดด้วยแบบตบเฮ้ย ไม่รู้อ่ะตอนนี้ไปก่อน
บ้าเออ
เฮ้ย เนี่ยมันจะชอบเลยลงมา อย่าลงมันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วเว้ยโอ้ยสแกนเนี่ยเรานี้ตายกันหมด
อืด <laughs>
หลังๆขึ้นไม่ได้แล้วมันโหดูเหนื่อยดู
ใช่ยากเกิน
เออ ทำยังไงกันดี นี่ โอเค เดี๋ยวเหรียญเย้ แอ๊กโอ้ย เดี๋ยวดิโอ้เดี๋ยวแลกเหรียญโกงทำไม
<laughs>
ท่านก็ตายนะ เออ ตาเอาเหรียญมาก็จะเอาซะหน่อยตายกันหมดอยู่ดี
ตายหมดคิดว่าไม่มีใครทันแกะแกะยะเก่ง
เออโหดเกิน ไปทำลายหนึ่งแต่นี้โดนตลอดเลยหนึ่งเนี่ย อ้าวทำไมหายไปทั้งยวงทีนี้เวรกรรม่
ใช
หายไปทั้งยวงเลย เอ้ยเวรนี่ ของมันเยอะมาก
อึด
อ๋อท่านจะเด้งขึ้นทางนั้นเลยเหรอ เวรกรรมเอ้ยโอ้โห ท่านรอดไม่ได้ ลาก่อนท่าน มันยากไป
อ่า
ขึ้นไม่ได้อีกเลยอ่ะ
Three turn left
เออ วิธีเนี่ยมีขั้นบันไดด้วยเหรอ อืม
ท่านมันวางอะไรแล้วทำลายของมันเลย
นี่เนี่ย นี่แหละ <laughs> มันไส้ยาอยากที่จะเล่นง่าย
<laughs>
บึ้มให้มันไส้ ฮึบ เรามาทางนี้แล้วจริงอยู่เราจะรอดจากตรงนี้ได้ ไม่เป็นไรเราตั้งต้นใหม่ได้นี่เออขอคลื่นไปแล้วไปยังวะไปยังยังไม่ไปนี่หว่ารีบลงมาทำไม โอ้น่าจะรออีกแป๊บหนึ่งโอ้ ทันเกณฑ์เลยได้ไปเลย
เดี๋ยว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 รอก่อนรอก่อน
โอ้ก็โดด เจ้ย
ไอ้บ้าไอ้บ้า
พ้นมาพ้นด้วยโอ้โห
โอ้ ยไอ้ขึ้นมาสิลูกขึ้นมา
ทันเกณฑ์น่าจะได้เนี่ยเออ คือได้แล้วเกาะกำแพงเลยท่าน
ขึ้นไป
เออได้แล้วเนี่ยโอ้โห
ขึ้นไป อ่า ไอ้จ้าจ้าอะ
ระวังนะระวังเออ
จ้าโอ้ โอ้
สุดยอดเลยอ่ะ
โอ้
comeback โอ้โหบานเลย
โอ้โห
เวรกรรม อยากชนะบ้าง
<laughs>
หน่อย อืม
โอ้โห
นี่
ถ้ามันจะดักขนาดนี้ไอ้บ้า
เฮ้ย อะไรเอ้ยแย่วะเนี่ย
ลูกธน
ดึง
ู
อ้าวโดนยิงตายก็ยิงตายหมดแล้วเหรอ
ตายหมดแล้วท่าน
ดีผมได้มีเวลาเย
สู้ๆก่ระโดดไปที่นี่ก่อนที่ ที่เนี่ย
หายไปยังเนาะ หายไปยังเนาะ
ไอ้
หายไปเนาะโอเคฮึบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอึบ
นั่นแหละไปตรงนั้นค่ะ
ดึงขึ้นไปนี้เออแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้เดี๋ยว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 ไปเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเดี๋ยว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 โอ้ย
โอเค อ้า
โอ้ย ตก
โอ้ย
ชีวิต
โอ้ยโคตรขำเลยโอ้ย ขำมากโอ้ยขำ
ท่านเกใจเย็นๆท่านเกใจเย็นๆไป
ขำ
ใครมาเกาะโดน ฮึบ ฮึบดึง
เออไอ้
เว้ย
ไอ้บ้า ไอ้บ้า
ฮึบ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  โดนโดนโดนตัวเองวางเองโดนเองดี เอ้ยแพ้อีกแล้ว
You are the ultimate chief
ไอ้แก่ก็ชนะอีกแล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะครั้งแรกของท่านแบงค์
ครั้งที่สองเลย
แล้ว ไม่ไม่คลิปแรกโอเคไปคลิปกันเลยดีกว่าท่าน
อ๋ออ๋อโอเค เนาะอืม
มา
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผมนะขอบคุณท่านเกรซครับก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์วันนี้ต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ท่านเกรซด้วยนะครับ
คนนี้เขาทำอะไรอะ
เขาทำอะไรวะเนี่ยอ่ะเย่เย่มันหัวไก่อะท่านเกรซ
โอเคบ๊ายบา
ครับผมสวัสดีครับ
ย น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย